เหมือนมีชื่อเราไปเกี่ยวเรื่องแบบเพื่อนแทงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมครับ
บอกว่าพระเอกกอไก่อะไรเงี้ยหลายคนก็โยงมาเป็นเกรทเกรท
อืม
อืม
ว่าไงบ้างคะ
ก็จริงๆไม่ใช่ผมแน่นอนครับแต่ว่าก็จริงๆก็เห็นข่าวมีมีคนส่งให้ดูบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าพี่อาร์ตไม่ได้หมายถึงผม
เออ
แล้วก็จริงๆก็ไม่ใช่ผมจริงๆเพราะว่าผมไม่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 มีลักษณะการกระทำแบบนั้นแน่นอนใช่ๆ
เออ อืมอืม
อย่างอย่างคำพูดของพี่ของพี่อาร์ตเองอาจจะมีบอกว่ารุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยพี่เกรทเคลียร์หน่อย
เคลียร์มากๆเพราะว่าพี่อาร์ตเป็นรุ่นพี่ผมนิดหน่อย
อ่า
ใช่
ไม่ใช่รุ่นเดียวกัน
ไม่ได้เข้าวงการมา
แต่ว่าพี่อาร์ตเข้าวงการมาก่อนผมครับ
อืม
ใช่แล้วก็ได้เจอกับพี่อาร์ตตามงานช่องก่อนหน้านั้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
ไม่ไม่ได้มีประเด็นอะไรกันแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่อาร์ตไม่ได้มียกหูมาส่วนตัวใช่ไหม
ไม่มีไม่มีครับไม่มีใช่ครับ
เคยเคยได้ละครหรือร่วมงานอะไรกันไหมคะพี่อาร์ต
ส่วนใหญ่ก็เป็นงานรวมๆของช่องเสียมากกว่าครับแต่ว่างานที่ได้ร่วมกับพี่อาร์ตเลยยังไม่เคยครับ
อืม
เรื่องนี้มีกระทบถึงพี่พี่เกรทเป็นอย่างความความเสียหายหรือ
อืม
เอ่อไม่มีนะครับไม่มีก็ก็เอ่อมีโอกาสก็ได้พูดคือจริงๆคนก็จะคิดกันไปอาจจะเป็นเรา
อะไรต่าง
อืม
บ้างมีกอไก่อะไรเงี้ยก็อาจจะมาถึงเราอะไรเงี้ยแต่ก็ดีครับที่ได้พูดว่าไม่ไม่ใช่เราแน่นอน
อืม
ๆการเดาของคนในโซเชียลต่างๆก็ให้แบบกระจัดกระจายเหมือนกันพี่เกรทมองตรงนี้ยังไงบ้าง
<clears throat> จริงๆการเดาของคนใน Social ผมว่ามันก็สามารถทำให้คนเข้าใจผิดได้
อืม
อืมผมว่าคนถ้าสมมุติว่าคนอ่านข่าวสักร้อยคนแล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้เห็นผมพูดในวันนี้เขาก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นผมได้อยู่อะไรเงี้ยแต่ก็
อืม อืม
มีโอกาสก็ก็ได้บอกครับว่าไม่ใช่ผมแน่นอน
เออพอได้
ประมาณนี้
เครียดไหมคะข่าวแรงเหมือนกันแบบไปแทงข้างหลังอะไร
เคลียร์ก็
จริงๆไม่ไม่เครียดเลยครับครับ
อืม
โอเค
เจอพี่ไอซ์จะเตะบอลด้วยกันปกติไหมคะหรือว่ายังไง
จะเขี่ยอะไรเรา
ไม่มันจบง่ายเกินเธอ
อ๋อ ก็
เออ
ไม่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 ค่อยได้เจอพี่อาร์ตเลยครับตั้งแต่พี่อาร์ตไม่ได้อยู่ช่องสามก็เลยไม่ได้มีงานที่ได้ร่วมกันแต่เห็นเห็นพี่อาร์ตขายหมูกรอบอยู่ใน Social เรื่อยๆใช่
ค่ะก็หล่อดีสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เนาะเออ
อ่ะผลงานผลงานผลงาน
ฝากผลงานหน่อยนะเออ
อัปเดตหน่อยละครเออละครกับแมนด้าคนก็เชียร์ให้จีบแมนด้าอีกแล้ว
อ๋อโอ้
เอาอีกแล
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
้ว
แล้ว
คุณคนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยยืนยืนกันเนี้ย
เอา
ก็คุณแบบเสน่ห์แรงอ่ะเออ
ถามคนแล้ว ไม่มีอะไรก็ถ่ายละครกับน้องน้องก็เก่งสวยครับสวยอยู่แล้วใครๆก็รู้ใช่
แต่เวลาเข้าฉากตาวาวตลอดเลยนะคะ
บทละคร
อ่า
อ่า
ด้วยบทละคร
เออ
เสน่ห์ของเขาความน่ารักเขาตรงไหนคะ
เขาเป็นนางเงือกเลยนะผมเขายาวมาก
แก๊งนี้ชงเข้มจริงๆใช่น้องด้าสวยอยู่แล้วครับ
เออ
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 ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกันถ้าได้ร่วมงานกันอีกก็ดีครับ
อันนี้ถึงไหนแล้วคะถ่ายถึงไหนแล้ว
อ๋อเรื่องนั้นผมรับเชิญเฉยๆ
อืม
ปิดไปแล้ว
ใช่
อืม
แต่ละครเรื่องต่อไปเลยค่ะ
ใช่ ก็ตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่เดี๋ยวน่าจะมีปีนี้น่าจะมีได้ดูแน่ๆเป็นละครรับเชิญเป็นฟอร์มยักษ์ของทางช่องสามครับ
อืม
ครึ่งปีหลังนี้ได้ดูแน่นอนครับแล้วก็ตอนนี้ถ่ายอยู่สองเรื่องครับ
ก็ยังไปรับเชิญ
อืม
โอเค
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายภาพนิ่ง
พี่เขียนดีๆนะ
พี่เกดถ่ายรูปก่อนพี่เกดหล่อมาก
ชงเก่งเหลือเกิน
กี่คนเมื่อกี้ผู้หญิง